สมัยศึกษาสวัสดีค่ะวันนี้เด็กๆเจอกับคุณครูป้าปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้อักษรตัวภาษาอังกฤษ A ถึง Z กันนะคะ วันนี้ครูป้าปูมีเพลงมาฝากด้วยนะคะ ทบทวนกันนะคะ เพลงนี้ครูป้าปูเคยสอนไปแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนมาพร้อมป้าปูเลยค่ะอ่าพร้อมแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มามาพวกเรามาร้องเพลงกัน ร้องพร้อมกัน อ้าว A B C ร้องได้กันไหมคะตบมือให้ตัวเองก่อนหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบเดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมไหมคะหนึ่ง สอง สาม A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มามาพวกเรามาร้องเพลงกันอ้าวร้องพร้อมกันอ้าว A B C อ่าตบมือตัวเองหน่อยค่ะ คุณครูป้าปูคิดว่าเด็กๆต้องร้องได้แน่นอนเลยสนุกกันไหมคะอ่ะสนุกกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษเลยเด็กๆค่ะเดี๋ยวเราเรามาเริ่มอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปหยิบหนังสือคัดอังกฤษเลยค่ะที่คุณครูให้ไปนะคะคัดอังกฤษนะคะอ้าวไปหยิบกันแล้วยังเอ่ยหยิบแล้วรีบมานั่งเลยค่ะอ้าวแล้วก็เปิดหน้าที่เปิดหน้าที่สามนะคะเปิดหน้าที่สามเลยค่ะลูกค้าลูกเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ค่ะหน้าที่สามเป็นแบบนี้นะคะน้องเห็นไหมคะหน้าที่สามนะคะเปิดเลยค่ะพร้อมหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วนั่งลงเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วเด็กๆชี้ตามตัวอักษรที่ป้าปูจะให้อ่านเลยนะคะเด็กๆค่ะอ่าพร้อมนะคะเด็กๆอ่าตัวที่หนึ่งเลยค่ะพร้อมไหมคะหนึ่ง สอง สาม A A อ่าพร้อมนะคะเด็กๆค่ะอ่านเลยค่ะตัวที่สอง B B อ่าตัวต่อไปเลยค่ะอ่านดังๆเลยนะคะ C C D D E E อ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ F F G G ออกเสียงชัดๆนะคะลูกค้า H H I I J J ตัวต่อไปค่ะ K K ชี้ทันไหมคะ ชี้ตามทันไหมคะ L L ชี้ให้ทันนะคะ M M ตัวต่อไปค่ะ N N อ่าตัวต่อไปนะคะ ตัวกลมๆ ตัวอะไรเอ่ย O O อ่าตัวต่อไปเลยนะคะ P P Q Q อ่าตัวต่อไปเลยนะคะ R R อ่าตัวอะไรเอ่ย S S เด็กๆคิดตามไปด้วยนะ ตัวต่อไปจากหลังตัว S คือตัวอะไร ตัวอะไรคะ T T อ่าตัวต่อไปเลยค่ะ U U V V W W อ่าตัวต่อไปเลยนะคะลูกค้า X X อ่าตัวต่อไปค่ะ Y Y อ่าตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้าย Z Z อ่าเด็กๆ อ่านกันได้ไหมคะ ชี้ถูกต้องไหมอ่านะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาเปิดต่อไปเลยนะคะ เปิดหน้าที่สี่นะคะ หน้าที่สี่เด็กๆเห็นไหมเป็นตัว A N มด หน้าที่สี่ตัว A N มดนะคะ หน้าที่ห้า B bird นก แล้วก็เด็กๆเปิดไปนะคะ เปิดไปหน้าที่หก หน้าที่หกนะคะ C cat แมวนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านพร้อมป้าปูนะคะ ครูป้าปูจะมีภาพประกอบให้ด้วยนะคะ อ่า นะคะ เด็กๆดูนะคะ เริ่มอ่านกันเลยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรประกอบภาพนะคะเด็กๆอ่านพร้อมครูป้าปูเลยนะคะ ดูตามหนังสือนะคะ ดูตามหนังสืออ่านไปพร้อมๆกันนะคะ A N มด A N มด อ่าเด็กๆดูนะคะ เหมือนกับในหนังสือของเด็กๆไหมเด็กๆเห็นไหมคะ เหมือนกันหรือเปล่า อ่านะคะอ่าตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองนะคะ ชี้ตามไปเลยนะคะ ชี้ตามไปเลย B bird นก B bird นกอ่าเหมือนกันไหมคะ หาเจอหรือเปล่าอ่าแล้วก็ตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูให้อ่านเพียงสามตัวนะคะอ่าตัวที่สาม C cat แมว C cat แมวอ่านะคะ เด็กๆอ่านกันได้ไหม เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เปิดกลับไปหน้าตัว A N มดเลยค่ะ เปิดกลับไปเลย เปิดได้ยังคะอ่า เจอกันแล้วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบ หนึ่ง สอง สาม A N มด ครูว่าปูไปอย่างช้าๆนะคะ A N มดอ่าปูคิดว่าเด็กๆคงอ่านได้แน่เลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะ B bird นก B bird นกอ่าเปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ เปิดได้ยังคะ เจอตัว C ได้ยังอ่าถ้าเจอแล้วดูป้าปูเลยนะคะ C cat แมว C cat แมวอ่าเด็กๆอ่านกันได้ไหม วันนี้คุณครูให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆจำแค่สามตัวก่อนนะคะ ตัวอักษรสามตัวนะคะ คือตัว A นะคะ ตัว A ตัว B และก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัว C นะคะอ่านะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆทบทวนนะคะ เปิดหนังเปิดหนังสือและเปิดคลิปวิดีโอที่ป้าปูสอนนะคะ ให้เด็กๆทบทบทวนนะคะ เป็นประจำนะคะ แล้วก็ฝากสมุดการบ้านด้วย วันนี้เขียนการบ้านตัว C cat แมวกันนะคะ เด็กๆขานะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆขาอ่าบ๊ายบายค่ะ